ทิศทางทางนี้ก็จะไปสถานีรถไฟกลางนะคะ แล้วก็เป็นทิศทางที่ไปสู่ถนน ที่มีเขาเรียกอะไรอะ แหล่งย่านถนน ผู้หญิงทำงาน ที่ อะไรเขาเรียก Red Light Window เหรอ หญิงทำงานพวก โสเภณีค่ะถนนโสเภณีตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นรถรางภายในเมืองนะคะ วันนี้เรานั่งรถไฟมาจากเมือง เครเฟดนะคะจากเครเฟดมาก็มาต่อที่ดุยส์บวกจากดุยส์บวกก็ตรงสิ้นมาสิ้นสุดที่ Amsterdam รถไฟสายนี้ก็จะมาจากฟรังก์เฟิร์ตนะคะแล้วก็จากฟรังก์เฟิร์ตก็มาจอดต่อที่เคิร์นเคิร์นรถ ไอ ซี อี นะคะจากเคิร์นก็จะเป็น จากเคิร์นก็จะเป็นดุสเซลดอร์ฟดุสเซลดอร์ฟเสร็จก็ดุยส์บวกดุยส์บวกเสร็จก็จะเป็นโอเบอร์เฮาเซนจากโอเบอร์เฮาเซนก็จะเป็นอีกประมาณสถานีที่ที่สี่ค่ะถึง Amsterdam ค่ะ อันนี้เป็น ใจกลางของ เมืองอะค่ะ นกอะไรเนี่ยนกอ่นกนางนวลบนหัวสิงโต ตอนนั้นมีเขาแสดงกลนะคะคนดูเยอะมาก ตอนนี้กำลังเดินหาญาตินะคะ อยู่ไหนนอ นั่นนาวิน นั่นนาวิน หืม นาวินด้วยนะ อ๋อ เอาไปได้เหรอไปโม
เขาไปไหนนะวิน
เขาไม่มีเก้าอี้ให้นั่งเราก็ต้องนั่งแบบนี้แหละนู่นมีตลอดตลอดต้องคุยวะ บ้องคำ บังบังบัง
Links, ein weiter, links, das sind, das sind die Hauptstraßen für Laden. Die linke Kaltenstraße ist die teuerste Straße.
ฮะ เอากระเป๋ามานี่เอากระเป๋ามานี่ด้วยเก๋เอากระเป๋ามานี่ กระเป๋าสวรรค์ยาเดี๋ยวคนหยิบ เร็วๆคนมานั่งละ เอาปังก่อน สวรรค์ยาเฮียสวรรค์ยาเรียนทัชเฮีย ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
Amsterdam ค่ะ
อันนี้พูดไม่ผิดเลยนะเมืองดอยชเลนเรียกไม่เคยถูกเลย
ไอเนี่ยแอบถ่ายรูปเราเนี่ย
เออ
ข้าง
เออเคยอยู่
Amsterdam พูดไม่ผิด เป็นประเทศที่แสวงหา ประเทศที่ หญิงไทยส่วนใหญ่ใฝ่ฝันอยากจะมาและอยากจะทำงานที่นี่
ทำงานอะไรคะ
ทำงาน
คุณก็ใฝ่ฝันใช่ไหมตอนนี้มา survey ก่อนเหรอคะ
อ่า survey เพื่ออนาคตทำงานประมาณกับหญิงชาววัง
<laughs> วังอะไรวังน้ำวน
ศักดิ์ ของน้ำมนต์สูงศักดิ์มาก ข้อมูลเป๊ะไหมคะ
เป๊ะมาก
เป๊ะมากแต่อื่นไม่แต่อะไรที่กับเราจะไม่รู้
แต่ถึงครบแล้วเดี๋ยวเขาหยิบไปเราไม่เห็นไม่วางเลย วางข้างล่างก็ได้วาง เออ วางคุยกันเนาะ
Mama, aber
เก่งอ่ะ
ja, aber wo ist meine?
เหนื่อยเลยเหรอคะ
เห็นไหนเอาทัชไอเขาจะใส่ละ
In deiner Tasche?
Nein T-Shirt willst du an
Nein.
นะ
Nein, ich hab das nicht an. Wo ist das?
กิ่งดะถ่ายรูป
Ist das in deiner?
ถ่ายรูป hier yes ja ja yes anziehen wir ja ja mach fotografieren hier wir sind hier.
เหยียบเท้าหมา